สวัสดีครับคุณอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เตียวหุยนะครับ เป็นนะครับธีมนะครับเตียงปันนะครับศึกเตียงปันนะครับ ก็ถือว่านะครับสำหรับ ศึกเตียงปันนะครับ เตียวหุยก็ถือว่านะครับมีผลงานนะครับในการนะครับ สกัดกองทัพของศัตรูนะครับ เพื่อให้นะครับ เพื่อนนะครับ แล้วก็กองทัพนะครับ ได้มีส่วนในการหลบหนีได้นะครับ นี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นขุนพลนะครับที่เข้ามานะครับนานๆนะครับจะโผล่มานะครับหนึ่งทีนะครับในระดับตัวนะครับที่เป็นตัวสีส้มนะครับ ก็ถือว่านะครับมีความสามารถเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นขุนพลส้มนะครับ ตอนนี้สามารถนะครับ ที่จะพัฒนาได้นะครับ คือมันสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ คือตีนะครับบวก1บวก2บวก3นะครับ มันจะเก่งมากๆนะครับ ถ้าทำการเลื่อนชั้นได้นะครับ มันจะมีพลังนะครับ ความสามารถนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ได้นะครับ อันนี้คือไม่มีทรัพยากรนะครับ ถ้าอัพพวกนี้ได้นะครับ มันก็เป็นตัวที่เก่งขึ้นมามากๆนะครับ เพราะว่าตัวส้มใหม่ๆนะครับ มันพัฒนาได้นะครับ บวกหนึ่งนะครับ ก็ในการต่อสู้นะครับ Effect Skill นะครับ combo ศึกนะครับ เตียงปันนะครับ ที่ขุนพลตัวนี้ได้รับนะครับ จะไม่หายไปนะครับ เพราะขุนพล combo ตายนะครับ คือ มันยังสามารถใช้ combo ได้นะครับ แต่ถ้าปกตินะครับ ถ้าแรกๆนะครับ คือมันจะดีนะครับ ถ้า มันไปกับธีมได้นะครับ แต่หลังๆนะครับ คือหลังจากนะครับ ระดับปศุสัตว์นะครับ ที่ว่าแข็งๆขึ้นไปนะครับ เขาจะไม่ใช้ตัวสีม่วงกันแล้วนะครับ มันยืนไม่ได้นะครับเพราะว่าโดน damage ทีสองทีมันก็ตายนะครับ จำเป็นนะครับจะต้องอัปเกรดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปได้ต่อนะครับ เพราะมันมีความสามารถปลุกตื่นนะครับปศุสัตว์ขึ้นไปนะครับ หรือราชเลขานะครับ มันไปต่อได้นะครับ มี passive นะครับ เมื่อทหารศัตรูนะครับสูญเสีย status -1ชนิดนะครับทำให้ตนเองได้รับสถานะอีหัว แล้วก็ได้รับสถานะสูงค่านะครับ ฟื้นฟูทักษะ1จุดมีโอกาส 50%นะครับ ได้ turn เพิ่มนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ้าทะลุบวก3ได้นะอันนี้มันดีนะครับ แต่มันทรัพยากรมันอยากสูงหน่อยนะครับ ในการอัพนะครับ ในการต่อสู้นะครับขุนพลนี้นะครับ จะมองข้ามเงื่อนไข combo เตียงปัน แล้วก็ได้รับ effect skill นะครับ โดยตรงนะครับ ก็มันยังสามารถใช้ skill ได้นะครับ แต่ว่า กว่ามันจะพัฒนาได้นะ มันใช้เวลานานหน่อยนะครับ มันนี่นะครับ นี่ครับ เจ้ามาจากไหนนะครับ มันเยอะขนาดนี้นะครับ คือ มันไม่ได้น้อยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับช่วงนี้นะครับ มันเยอะนะครับ เล่นๆเดียวก็ประมาณนะครับ พวกขุนพลตำนานเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวขุนพลนะครับ เก่งนะครับ มาดูความสามารถปกตินะครับ ก็จะเป็นนะครับทำ damage การนะครับ 120%นะครับ ใส่ศัตรู3นายดำเนินการนะครับ ยั่วยุ2รอบนะครับทำให้นะครับ ศัตรูนะครับบาดเจ็บง่ายนะครับ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30%นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวแบบ ตัวชนข้างหน้านะครับ รับ damage ได้นะครับ ติดรับ damage เพิ่มนะครับศัตรูก็โดนไปนะครับ3รอบนะครับ3 turn นะครับ แล้วก็ติดนะครับสถานะสังเวชนะครับ2 turn นะครับ เอฟเฟกต์สำระที่ได้รับ นี่นะติดสังเวชนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ศัตรูนะครับเจ็บง่ายแต่ว่าล้าง damage ได้นะครับเยอะยุก็ ถือว่านะครับ ล้างได้แต่มันทับซ้อนไม่ได้ อันนี้ก็ปกตินะครับ แต่ติดสังเวชครับ จะมีเอฟเฟกต์นะครับ สังเวชมันจะมีผลนะครับ เอฟเฟกต์สำระที่ได้รับนะครับ มีโอกาสนะครับ จะไม่ออกผลนะครับ มีโอกาสล้างไม่ออกด้วยนะครับ ประเภทพวก debuff นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ คือมันจะทำ อะไรไม่ค่อยได้นะ ตรงนี้นะครับ แบบปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เอาเยอะมากนะครับ นี่ก็ถ้าโดนโจมตีนะครับ จะมีเกราะขึ้นมานะครับ ป้องกันทำให้ศัตรูนะครับ โดนสถานะไปด้วยนะครับ นี้นะครับคือเวลาโดนโจมตีทั่วไปนะครับ มัน เวลาหมด เดือนมันจะไม่มีผลนะครับ พวกเกราะพวกอะไรนี่นะครับ ให้ดู skill ปกติกันนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ ตายนะครับ เหมือน เจอแข็งมากก็ไม่ได้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นปลุกตื่นนะครับ แข็งไป อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ รอดูการปล่อย skill โทสะนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ธีมนะครับ ความสามารถธีม แต่ว่าตัวเดียวมันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ศัตรูโดนเข้าไปนะครับ นี่เจ็บง่ายนะครับ โดน damage เพิ่ม 30 มีติดยั่วยุนะครับ ทำยังไงก็ต้องมาตีนะครับ เตียวหุยนะครับ ท้อแท้ใจนะครับ เป็นของพลังธีมนะครับ ปกติจะใช้ไม่ได้นะครับ สังเวชนะครับ โดนเข้าไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ คือจะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นการนะครับ อัพขั้นนะอัพพลังไปนะครับ อันนี้ก็มันจะมีให้เลือกนะครับ มีประเภททหารนะครับ เมื่อเรานะครับตำแหน่งเราสูงขึ้นเราจะสามารถมาเลือกได้นะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ ถ้าเอานะครับ ประเภทนักยิงนะครับ ทำ damage ต่อทหารม้าและทหารพิเศษนะครับ เพิ่มขึ้น 40% นะครับ แต่ว่ามัน ไม่ใช่ตัวทำ damage นะครับ มีโอกาส 40% นะครับที่จะได้รับนะครับ status อ่อนแอและก็ลด damage นี่นะครับมีอัตราปัดป้องเพิ่มนะครับ 25% มีลด damage นะครับ 12% เมื่อทหารนะครับขีดเลือดน้อยกว่า 40% นะครับ ถ้าจะปัดป้องนะครับตรงนี้นะครับมันมีอยู่ 25% นะครับ เอามาก็ได้นะครับเพิ่มปัดป้องนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับตัวมันนะครับเป็นสถานะมันจะเป็นยั่วยุนะครับทำให้ศัตรูมาตีนะครับ ถ้าปัดป้องได้ก็จะเป็นการดีนะครับ เราสามารถนะครับเพิ่มอะไรก็ได้นะครับตัวสีระดับนี้นะครับ ก็อาจจะมีนะครับ เอานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขอถอดไว้นะครับ นี่นะครับก็เพิ่ม ตรงนี้นะครับเพิ่มอะไรก็ได้นะครับมีของก็เพิ่มได้นะ เป็นธาตุดินนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ วิ่งเด็ดปัดป้องมา25นะครับ นี่ครับขีดประมาณนะครับ 10,000 นะครับ มาดู status กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทหารนะครับมี10,000นะครับมีโจมตีอะไรนะครับ ป้องกันกาย 3,000 นะครับ โจมตียุทธนะครับได้นิดหน่อยนะครับป้องกันยุทธนะครับเยอะนะครับ 2,700 นะครับ มีลด damage นะครับ 25% นะครับมีลบเลข 1% นะครับคือมันลบเลขน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นตรงนั้นนะครับ ออก skill คีออกอะไรไปนะครับ อันนี้จุดสำคัญนะครับปัดป้องนะครับมี 75% นะครับ คือมีส่วนสำคัญมากนะครับ ในตอนนี้นะครับคือ status มันสูงแล้วนะครับ เราสามารถมานะครับอัปเกรดนะครับในเรื่องนะครับถ้าปลุกตื่นนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เงื่อนไขนะครับปลุกตื่นนะครับหลังนะครับพันธมิตรปล่อย skill ปลุกตื่นนะครับมีโอกาส 100% นะครับ ที่จะสร้าง damage กายนะครับ 10% ต่อศัตรูนะครับขุนพลฝั่งตัวเองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการล้างนะครับประเภท buff ลบทั้งหมดให้เพื่อนนะครับก็ได้รับสถานะลำบากนะครับ แต่ว่าสถานะลำบากนะครับ ต่อเนื่องนะครับได้1รอบนะครับทำให้ศัตรูนะครับ ทั้งหมดนะครับได้รับนะครับสถานะนะครับไหลวนนะครับ2รอบนะครับ ถ้าปล่อย skill ประเภทใดก็ตามนะครับ จะได้รับ damage 70% นะครับ คือศัตรูจะโดน status แบบ ที่ถือว่าอันตรายนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่โดนแบบทีเดียวเลยนะครับ มันจะใช้เวลาหน่อย นี่นะครับไหลวนนะครับ หากได้รับ damage นะครับ จากการปล่อย skill ประเภทใดก็ตามนะครับ ทุก1ชั้นของไหลวนนะครับ จะลดนะครับ damage กายภาพนะครับไป 10% นะครับ สูงสุดนะครับ ได้4ชั้นนะครับ ก็โดนลดไปเยอะนะครับ แต่มันล้างได้นะครับ อันนี้ก็ มาอัปเกรดนิดหน่อยนะครับทำการปลุกตื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มอะไรมานิดหน่อยนะครับ มีปัดป้องมีอะไรนะครับ เงื่อนไขนะครับคือ เพื่อนปล่อย skill นะครับ เพื่อนพันธมิตรนะครับ ตัวอะไรก็ได้นะครับ ต้องปล่อย skill นะครับ ปล่อย skill ก็ถ้าเอามันมีนะครับเล่าปี่มาแทนได้ แต่ว่าเรามีเวียนนะครับ อุยเอียนมันเป็น skill มันจะโจมตีได้นะครับ ก็ นับนะครับ มาดูนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้รับสถานะลำบากได้อะไรไปนะครับ นี่ครับ อุยเอียนก็นี่ครับ ถือว่าใช้ skill นะครับ นี่นะครับโจมตีนะครับ จากความสามารถนะครับ นี่ครับล้างนะครับ โดนโซ่โดนอะไรไปนะครับ แล้วก็ล้างได้แล้วก็ได้รับสถานะลำบากครับ ถ้าเพื่อน นี่นะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับ โดนอะไรไปนะครับ นี่ครับ ความสามารถทีมยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าในเดือนนี้นะครับ มันยังใช้ได้นะครับจนกว่าทีมใหม่จะมานะครับ นี่ครับ คือแบบแรกๆนะครับ มันก็ รอดูจังหวะอุยเอียนทำงานนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้นะครับ สถานะลำบากมานะครับแต่ว่าอุเยียนมี buff นะครับ นี่นะครับ จะได้รับสถานะลำบากนะครับ ศัตรูก็โดนอะไรไปนะครับ นี่นะครับติดไหลวนนะครับ นี่นะครับติดนะครับ ไหลวนนะครับ2 ครั้งปัจจุบัน1 ครั้งนะครับ ทับได้นะครับ นี่นะครับ โดนประเภทนะครับสถานะนะครับเป็นโซ่นะครับ ติดนะครับ นี่นะครับโดนเข้าไปนะครับ ความสามารถอุยเอียนทำงานนะครับใน skill ปลุกนะครับนี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าอุยเอียนนะครับ buff ลบไม่โดนนะครับ แต่ว่าตัวนะครับ ตัว เตียวหุยนะครับติดนะครับ นี่ครับ ติดท้อแท้ใจนะครับติดเจาะเกาะนะครับ ก็จะไซส์แบบนี้นะครับ ตัวเองก็จะล้างนะครับประเภทนะครับ buff ลบออกทั้งหมดนะครับได้รับสถานะลำบากด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเขาก็มี buff ของเขานะครับอันนี้นะครับโดนเข้าไปนะครับ ไหลบนนะครับ2ชั้นนะครับ มันก็จะโดนแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อย skill ทั่วไปได้นะครับก็จะเรื่องยั่วยุเรื่องอะไรมันก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับจะทำ damage ต่อฝั่งตัวนี้นะ 10% แล้วมันล้างประเภท debuff ออกด้วยนะครับ นี่นะครับถ้า skill ปกติใช้งานไปได้นะครับ นี่นะครับติดนะครับประเภทยั่วยุศัตรูนะครับบีบให้ศัตรูมาโจมตีเรานะครับมีเจ็บง่ายมีสังเวชนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้การใช้งานก็อาจจะต่างไปหน่อยนะแต่ว่าการทำงานนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนนะครับ ในระดับปลุกตื่นแค่ใช้ skill ปลุกเราก็สามารถทำงานได้นะครับอันนี้ทำงานง่ายนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเตียวหุยนะครับวันนี้ก็ รีวิวนะครับการใช้งานก็ได้ระดับนี้นะครับถ้า ไปกับทีมก็จะได้แบบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าปลุกตื่นขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดนะครับออกมาใช้งานออกจะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับประมาณนี้ก็นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ